สวัสดีครับผมดีลีนะครับ วันนี้จะมา test ตัวเว็บ Legend นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ระบบเรือนให้ดูนะ โหมด 4 นะครับ แต่ไม่เรือนมากนะครับ ตีหลังไม่ตายนะครับ เอาไว้เนียนได้ แล้วก็โหมด 3 เอาไว้เล่น roleplay โหมด 2 โหมด 1 เอาไว้เล่น roleplay นะครับ มีสินค้าแนะนำทุกอย่างครับ ปลดแบนวาโลก็มีนะครับ ใครที่โดนแบนวาโลมั่วหรือว่าโดนอะไร ปลดแบน fivem ก็มีนะครับ คลิกเดียว ปลดแบนได้เลย แถม Rockstar 1ด้วยนะครับ 1 ตัว สามารถเข้าลิงก์ดิสร้านได้เลยครับ เดี๋ยวผมไป test ให้ดูเลย ตัว Legend นะ โปรโมชั่นลดราคานะครับ จาก 799 นะครับ เหลือ 599 ใครสนใจคลิกลิงก์เข้ามาดูได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
นี่ก็ชลบุรี
มึงสนใจมาแก้ชงหน่อยไปได้เห
มาดิได้เหี้ย
Check it out on the floor ถ้ามึง bounce ถ้ามึงโดดโยโซนชลบุรีนี่ไม่ได้ไงไม่ได้กะโหลกนะมึงก็ดูดิชลบุรีนะฟังยังไงก็
กันโลกไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ เอามันหน่อยเว้ยไอ้ที่มันปากดีหมดอ่ะ
flow โย one แล้วก็ two แล้วก็ three แล้วก็ four แล้วก็โดดโย
อะไรเพื่อน
ฮิตกันแต่เอาไม่ได้สนโลกใครใครนะเขาก็บอกว่าแรปกูโกโยนี่กูแรปแบบฟรีสไตล์ไทยนะ bro ฮะ hit the old school yeah but heavy เอามาไทยวันแต่ฟังแล้วมึงได้แรงบันดาลใจกูแรปกระจุยกระจายแบบมีสไตล์จนเกิดประกายไฟและ
กระโดด
flow ทะลุทะลงทะลุยทลายจนอันตรายไมค์กูพังไปสองตัวก็ยังก็ฟรีสไตล์สบายใจ แต่กูพูดแต่เรื่องจริงกันทั้งนั้นนี่ไม่ได้ใจดำไอ้ท็อปมันบอกว่าถ้าไม่ใช่พี่แล้วจะมีใครทำมากูไม่เจรจากับพวกที่ไม่ได้พร้อมเข้าใจกันนะเพลงกูหยาบคายเพราะกูทำให้ลูกผู้ชายฟัง
หลบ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 แม่งลงเรือก่อน
Check it out on the floor ถ้ามึง bounce ถ้ามึงโดดโยโซนชลบุรีนี่ไม่ได้ไงไม่ได้กะโหลกนะมึงก็ดูดิชลบุรีนะฟังยังไงก็ flow โย one แล้วก็ two แล้วก็ three แล้วก็ four แล้วก็โดด
โลก กระโหลกไอ้เหี้ย
โย
พ่อมึงอ่ะน็อกน็อกลองลองหลับหรือเปล่า
ฮิตกันแต่เอาไม่ได้สน โลกใครใครนะเขาก็บอกว่าแรปกูโก
เอามาเดมาเดทางไหนวะทางไหนวะไอ้สัตว์นัดยิงเอาเลยมาเดนัดยิงทางไหนไอ้สัตว์
โยนี่กูแรปแบบฟรีสไตล์ไทยนะ bro ฮะ hit the old school yeah that here we go ว่าแต่มึงอะอยากเป็นพื้นหรือว่าอยากจะเป็นโจทย์อะถ้ามึงไม่ชอบก็ถือว่ามึงไม่อินนะกูไม่โกรธนะคือกูไม่โหดหรอกแต่ว่าพวกมึงกะโหลกอะถ้ามึงไม่รู้ก็เงียบ
มาดิไอ้สัตว์
ไอเด็กกระโปรงไอสัตว์นี่อยากจะเอี่ยวแต่มึงไม่เกี่ยวไอเสี่ยวมึงลองมาเฉียวที่ชนนะทำเป็นเฟี้ยวไอสัตว์เดี๋ยวเลี้ยวกันหน้าขมำเลยอะทำทรงมาเฟี้ยวจะเบียวจะคัดจะฟันนะจับพวกมึงมาเขกกะโหลกไอเด็กกระโปรงจับมึงกระโดดไป
เดี๋ยวกูไม่ตกคลองไว้เหี้ย นี่นี่กะโหลกควาย
Love
ราชทัณฑ์เลย
เป็นทีกูแบบสงบกดส้นตีนแต่เขาเป็นกูตบอย่าคิดเที่ยวช่วยเด็กกระโปงพูดจริงๆไม่ได้ติดตลกพูดความจริงไม่มีสิทธิ์มาโกรธฟังดีๆแล้วมันจิตจะตกฟังกูไหลจนกว่าบีจะจบเหมือนอ่านหนังสือจบไปทีละบทและเป็นทีเหมือนวิจิตรสะกดทำมาซิบเอามาจิบกระจกมีแต่สิ่งที่ดีๆปรากฏฟังแล้ว
ล็อกเป้าเหรอไอ้สัตว์ นี่ไงสัตว์โคตรง่าย
feel เหมือนกับบทกวีอีก10 กว่าปีเป็นกวีชาดกชอบจริงๆฟังที่สีมนมนเคารพสิ่งและให้เกียรติศักดิ์ศรีให้ใครมาชี้หรือมาขีดกำหนดบทชีวิตมีขึ้นมีลงว่ะขยันไม่มีวันตกอับและกูไม่กลัวใครข่มแม่งกดไม่ลงแถมยังอันจมปักไม่มีคนคอยมาส่งเสียตอนอายุ16กูเหนื่อยหนักทำงานจนพบคำหนักเบาเอาสู้ไม่เคยจะบ่นว่ะผ่านความลำบากทุกบทบาทตอนทุกตอนสุขหรืออดอยากสิ่งที่มึงเจอมันตอนโต
มึงกับกูไม่คนละเวทไหวสัตว์บอกเลยพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวไหน ไก่เหี้ย กะโหลก
ตีพ่อเลยสัตว์
ตอนเด็กกูผ่านมาหมดอะ top form ไม่มีวันหล่นว่ะ free flow กันแบบว่าโหดจัด
นี่ นี่
feeling พวกกูแม่ง dope you know ไอเด็กกระโปง
เด้
ไป ไป
Yo.
ตีเลยแหละ ที่ไม่สนหรอกตีแม่งเลย
This shit ghetto motherfucking boy, man.
ละ ไป
We play with a real gun, no G toy, man. Yeah.
เหลือ599นะ
What's up?
ราคาลดแล้วนะ
ไม่ต้องมาถามว่ากูเนี่ย who I am เด็กสลัมดูข้าวหลาม still do my thing. They call me for บางคนเขาเรียกกูว่าแบงถ้ามึงอยากจะ fuck กับกูว่า talk กับ fuck with my man. We on the same thing, we do the same shit. กูไม่สนมึงมากับใครแต่ who the fuck you came with, man? ไม่ได้ใส่สูทผูกไทเหมือนกับ
ชุบก่อน
hit man มีกัน30อยู่ในคลิปแต่ไม่ใช่ไทยประดิษฐ์ man คนเขาบอกกู
ไป
change but we still the same กูไม่เคยลืมบ้านเกิดที่พวกกู came Ten toe down ยืนด้วยขาตัวเอง
ไป
เธอบอกว่าชอบกูเลยอยากเรียกว่าตัวเอ
ไป
ง BANG ตะโกน PNK ส่วน TWG อยู่ใน DNA เด็ก RGB ไม่ท่อง ABC ไม่ค่อยเหมือนใครเขาเพราะเราคิดว่า
เอามึงจะเอามึง
G กูนี่แหละคือคนที่ทำให้เด็กได้เห็น ต้นทุนมันไม่สำคัญถ้าอยากจะเป็นในสิ่งที่เป็น กูนี่แหละเป็นคนที่สู้ในวันที่โคตรจะแสบลำเค็ญกูนี่แหละเป็นคนที่ลบคำสบประมาทน้ำลายกระเด็น
เอามึงสัตว์
กูนี่แหละเป็นคนที่พูดให้เพื่อนทุกคนกูสู้ชีวิต กูนี่แหละเป็นคนที่บอกว่าโลกนี้กว้างกว่าที่มึงคิด กูนี่แหละเป็นคนที่คัดคนปลอมเอาทีละนิดมีแค่กูแล้วก็กูที่ตามหาความหมายของชีวิต ไม่ใช่ Netflix ไอ้สัตว์แต่ชีวิตกูเป็นฉากเป็นตอน Make a song ไอ้ make a hit กูเปลี่ยนชีวิตเป็นบทเป็นกลอน บอกกับเพื่อนให้กลับไปคิดถ้าเราไม่ผิดมึงอย่าไปยอม รอบนี้พวกกูรงรันเชสพันมาละคนยังสงสัยว่ากูเป็นใคร สงสัยกูมาจากไหน สงสัยว่ามึงต้องการจะรู้จริงๆว่า who am I และกูก็ยังคงเป็นกูคนเดิมไม่สนมึงเป็นใคร ทุกๆสิ่งต้องใช้เวลาแค่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ไม่ต้องมาถามว่ากูเนี่ย who I am. Yeah, สลัมดูข้าวหลาม still do my thing. They call me for บางคนเขาเรียกกูว่าแบงถ้ามึงอยากจะ fuck กับกูว่า talk กับ fuck with my man. We on the same thing, we do the same shit. กูไม่สนมึงมากับใครแต่ who the fuck you came with, man? ไม่ได้ใส่สูทผูกไทเหมือนกับ hit man มีกัน30อยู่ในคลิปแต่ไม่ใช่ไทยประดิษฐ์ man คนเขาบอกกู change but we still the same กูไม่เคยลืมบ้านเกิดที่พวกกู came.